สวัสดีครับ วันนี้กระผมจะมานำเสนอแผนงานพิเศษทางธุรกิจอาหาร เรื่องการใช้มะดันทดแทนแอปเปิลในแยม รายชื่อสมาชิกกลุ่ม กระผมนายอัครชัยศักดิ์ชินบุตร นางสาววรรณภาใจสว่าง นางสาวสุทธิดาอุ่นลี นางสาวสุจิกาทรัพย์มณี และนายอติพัฒน์ทรงจริน อาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ ท่านแรก อาจารย์สุทธิพงษ์ยุทธเปรมนนท์ ท่านที่ 2 อาจารย์ที่ปรึกษาร่วมด้านการตลาด ดร.กฤษณา กิมเล่งจิว ความสำคัญและความเป็นมา คนไทยรู้จักและรับประทานสเปรดหรือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ป้ายหรือทาขนมปังกันมานานแล้ว โดยผลิตภัณฑ์ที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีคือ แยม ที่ผลิตมาจากผลไม้ปั่นชิ้นเล็กๆ หรือผลไม้บดละเอียด มีส่วนผสมของสารปรุงแต่งเพคตินเพื่อเพิ่มความเหนียว โดยมูลค่าทางการตลาดของแยมปี 2561 มีมูลค่าอยู่ที่ 2,548 ล้านบาท แอปเปิลฟูจิเป็นหนึ่งในสายพันธุ์แอปเปิลที่ได้รับความนิยมที่สุดจากทั้งหมด 15 สายพันธุ์ในสหรัฐอเมริกา ผลของแอปเปิลฟูจิจะมีลักษณะกลมและมีขนาดตั้งแต่ใหญ่ไปจนถึงใหญ่มาก ผลจะมีปริมาณน้ำตาลอยู่ระหว่าง 9-11% โดยน้ำหนัก และมีเนื้อที่แน่น หวาน และกรอบ ทำให้มันได้รับความนิยมจากผู้บริโภคทั่วโลก มะดัน หรือส้มไม่รู้ถอย เป็นผลไม้ประเภทไม้ยืนต้น ไม่ผลัดใบ อยู่ในวงกัตติเฟเร เป็นผลไม้ที่คนไทยรับประทานมาตั้งแต่อดีต โดยมีสรรพคุณคือในทางเภสัชวิทยา พบว่ามะดันมีสารสำคัญ ซึ่งมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกได้ โดยปกติ ราคารับซื้อมะดันจะอยู่ที่ 5-20 บาทต่อกิโลกรัม ทั้งนี้ราคามะดันนั้นจะขึ้นอยู่กับจำนวนผลผลิตในแต่ละปี หากปีนี้มีผลผลิตมาก ราคาก็จะถูก หากปีไหนมีผลผลิตน้อย ราคาก็จะแพงและสูงขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นคณะผู้วิจัยจึงเกิดแนวคิดที่พัฒนาต่อยอดเพื่อเป็นการใช้มะดันทดแทนแอปเปิลในแยมแก่ผู้บริโภค และเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลมะดัน วัตถุประสงค์ของโครงการวิจัย 1. เพื่อศึกษาอัตราส่วนมะดันทดแทนแอปเปิลที่เหมาะสมในการผลิตแยม 2. เพื่อศึกษาแนวโน้มทางการตลาด การใช้มะดันทดแทนแอปเปิลในแยม ขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการทดลองนะครับ วัตถุดิบหลักที่สำคัญก็จะมีตัวแอปเปิลแอปเปิลที่เราใช้เนี่ยจะเป็นพันธุ์ฟูจินะครับผม แล้วก็จะมีตัวมะดันนะครับผม มะดันที่เราใช้จะเป็นมะดันที่ส่งตรงมาจากสวน เราจะมี dealer ทางตลาดบางแคนะครับผมส่งตรงให้เราโดยเฉพาะนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็จะมีเพคตินยี่ห้อ HM นะครับผม ขั้นตอนต่อไปจะเป็นคลิปวิดีโอวิธีการทำนะครับ ขั้นแรกต้องนำแอปเปิลและตัวมะดันนะครับ ไปปั่นให้ละเอียดนะครับผม นำขึ้นตั้งไฟนะครับ ไฟอ่อนนะครับ แล้วก็ตุ๋นให้ตัวแอปเปิลกับมะดันเปื่อยนะครับผม จากนั้นจะใส่น้ำตาลที่ผสมกับตัวเพคตินเรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่ลงไปนะครับ ขั้นตอนนี้จะปล่อยให้ตัวเพคตินละลายนะครับผม แล้วก็ค่อยๆคนนะครับผม พยายามอย่าคนเยอะนะครับผม ไม่งั้นจะเกิดการตกผลึกหรือว่าตัวเพคตินไม่ละลายได้นะครับ ก็จะค่อยๆตะล่อมตามคลิปวิดีโอเข้าไปนะครับผม นี่นะฮะ พอเริ่มละลายแล้วเราจะมี texture แยมประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราจะใส่เกลือลงไปนะครับ เพื่อตัดรส แล้วก็จะมีตัวน้ำมะนาวครับ เพื่อป้องกันการตกผลึกของตัวน้ำตาลอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะคนให้เข้ากันนะครับผม เนี่ยครับ texture แยม final ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ มีความข้นหนืดแล้วก็สามารถ spread บนตัวขนมปังได้นะครับ ตามคลิปวิดีโอนะครับ นี่ครับ การแผ่ของตัวแยมจะสามารถแผ่ออกได้ง่ายนะครับผม smooth ลื่นไหลนะครับ นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ Product แยมแอปเปิลมะดันนะครับผมที่ใช้มะดันทดแทนนะครับ สำหรับชื่อของ Product แยมนะครับผม ทางคณะผู้จัดทำได้เลือกใช้ยี่ห้อชื่อนะครับ เป็นชื่อ Taste of Local Yam นะครับผม เพราะว่าเราจะสื่อถึงรสชาติของความเป็นท้องถิ่นนั่นเองครับ สุดท้ายก็จะเป็นการสรุปผลการทดลองนะครับ จากการศึกษาการใช้มะดันทดแทนแอปเปิลในแยม โดยใช้กรรมวิธีการผลิตแยมแอปเปิลของ Ministry of Food Processing Industry จากนั้นทดแทนเนื้อมะดัน 3 ระดับนะครับ คือร้อยละ 20 ร้อยละ 25 และ 30 นะครับ ตามลำดับ โดยทดสอบทางประสาทสัมผัสโดยวิธี 5 Point Hedonic Scale Scoring Test ด้านลักษณะปรากฏ สี เนื้อสัมผัส การแผ่ กลิ่น รสชาติ และความชอบโดยรวมของผู้บริโภคทั่วไปจำนวน 50 คนนะครับ วิเคราะห์ค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานพบว่าร้อยละ 25% ที่ใช้มะดันทดแทนในแอปเปิลได้รับการยอมรับมากที่สุดนั่นเองครับ เนื่องจากด้วยว่าตัวที่เราใช้มะดัน ทดแทนใน 25% ของตัวแอปเปิลเนี่ยนะครับ จะมีสี ที่มีความเขียวแอปเปิล มากกว่า 2 สูตร ก็คือ 30 กับ 20 นะครับผม แล้วก็จะมีรสชาติความเปรี้ยวหวาน ที่มีคะแนนนำ ร้อยละ 30 และ 20 ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอแผนงานพิเศษทางด้านธุรกิจอาหาร การใช้มะดันทดแทนแอปเปิลในแยมนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางคณะผู้วิจัย ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ